ต้องการเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศนะครับ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเรา คุณลองคิดดู ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นนะครับนะ ลองคิดดูว่าการที่เราบอกว่าเฮ้ยผู้นำคนนี้โง่ ผู้นำคนนี้โง่เง่าเต่าตุ่นอะไรก็แล้วแต่ เราด่าคนนู้นด่าคนนี้นะครับ ถามว่าเราฉลาดไหม ถามว่าตัวเราเนี่ยอ่านหนังสือบ้างไหม ซื้อหนังสือพวกความรู้ธุรกิจมาอ่านบ้างไหมนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนสภาสักกี่คนนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่ฉลาดเอง ไม่เรียนรู้เอง ไม่พัฒนาเองนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง เราอยากให้ประเทศพัฒนา แต่เรายังแบบทะเลาะกันดูข่าวลุงน่ะนะครับ ลุงอันนั้นแหละนะครับนะ ที่บ้านอยู่บ้านนะครับ ดูข่าวลุงกับป้านะครับ ที่เขาเต้นหลอกเป็นดังไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนี่เหรอคนไทย นี่เหรอเด็กรุ่นใหม่ ติดตามแต่ข่าวแบบนี้เหรอ แล้วบอกว่าอยากเจริญแล้วเหมือนประเทศอเมริกา เหมือนญี่ปุ่น ไปถามเขาไหมว่าอเมริกาเนี่ยเด็กวัยรุ่นเขาทำอะไร เขาทำอะไรที่มีประโยชน์ไหมเขาอ่านหนังสือกี่เล่ม มีสถิติครับ ประเทศไทยอ่านหนังสือไม่ถึงปีละ7บรรทัด ญี่ปุ่นอ่านเป็นเล่มๆนะครับ เดือนนึงนี่อ่านหลายเล่ม ไทยอ่านปีนึงเนี่ยไม่ถึง7บรรทัด แล้วเราจะมาบอกว่าเราอยากเจริญ เจริญครับ มันต้องเจริญแล้วเริ่มที่เราครับ เริ่มที่สังคม ถ้าคนไทยนะครับ เด็กไทยวัยรุ่นไทย เป็นคนอยากพัฒนาตัวเอง เป็นคนอยากเรียนรู้ เป็นคนอ่านหนังสือ เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าหาความรู้บนนอกตำรา หาความรู้นอกตำรานะครับ อ่านซื้อหนังสือแบบอ่านแบบคนสำเร็จเยอะๆ มีปรัชญา มีทัศนคติที่ดีนะครับ รู้จักความคิดบวกไหม ถ้าไม่รู้ผมใช้เทคนิคในความคิดบวก ความคิดบวกคือความคิดที่เราสามารถคิดดีได้สงบอารมณ์ได้ในสถานการณ์ที่คับขันหรือสถานการณ์ที่แย่ เราก็ยังสงบอารมณ์ได้ นั่นคือความคิดบวกนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดโลกสวยไปหมดเขาจะฆ่าตายอยู่แล้วก็ยังแบบไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่หมายความว่าให้โง่แบบนั้นนะครับ หมายถึงว่าความคิดบวกเนี่ยสามารถมีอารมณ์ที่โฟลว์อารมณ์ที่ดีได้ สามารถแก้ปัญหาสามารถสงบได้แม้แต่สถานการณ์ที่แย่นี่คือคิดบวก